ได้เวลาอาหารเย็น อู้ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
อุ้ยตัวโตขึ้นอ่ะ
โตเยอะโตเยอะ ตบท้ายด้วยของหวานนะคะซึ่งก็คือกล้วยสวนเรานั่นเองค่ะ ไงแม่มีความสุขไหมคะ
มีความสุขจ้ะ
ถ้าไม่มีที่นี่ ก็จะไม่ได้บรรยากาศอย่างนี้นะแม่เนาะ
ไม่มีไม่มี
เอาผัดเลยจ้าน้ำพริกกะปิลงไป ผัดกับน้ำมันให้หอมนะคะ เราไม่ต้องใช้พริกแกงอะไรเลยเนาะพี่เพชรเนาะ
ไม่ต้องใช้เลยจ้ะ
พริกแกงไม่ต้องงานนี้น้ำพริกกะปิเป็นนางเอกจ้า
นี่เลย หอมแล้ว
เดี๋ยวยาหลังอาหาร
พอหอมแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล
น้ำตาลนิดหน่อย
นิดเดียวพอ
แล้ว
น้ำปลาสักนิดหนึ่ง พอ ใส่เลยจ้า ง่ายๆนะเมนูเนี้ยถ้ามีน้ำพริกกะปิเอาไว้ในครัว
เจียวไข่ไว้ก่อนเนาะแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะจ๊ะ
จ้า
ไข่เจียวไม่ต้องเป็นแผ่นนะย้ำว่าไข่เจียวเป็นแนวแบบนี้นะทำเป็นขยี้ขยี้อะเนาะ อุ้ยหอมแล้วสีสวยมากดูสิพี่กำภูมาดู เคยเห็นไหมเมนูนี้มาดูแล้ว มาเบิงมาเบิงมาเบิง
ไหน
เป็นไงเป็นไง
เออเว้ยไม่เคยเห็นเมนูนี้
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
เอ้ย ง่ายมาก
อืม
เอ้ย
ถ้ามีน้ำพริกกะปิไว้ติดบ้านนะ
โอ้
แล้วก็ลงหอมแด
โอ้โหเขา
น
ง
advance อีกแล้ว
านเขาสองรอบสามรอบนะเขาอ่ะ
ลงตะไคร้
ทำให้หิวข้าว
เขาไม่ใช่คนทำกับข้าว step เดียวนะคะตอนนี้
พริกขี้หนูนิดนึง
เอาละพอ หอมแดงพริกขี้หนู ตะไคร้อ่อนๆเอาละคลุกเคล้าให้เข้ากันไฟอ่อนนะจ๊ะไฟอ่อน
อ๋อ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน เอาที่ตักให้
นี่
แค่นี้แหละจ้า
เป็นอันเรียบร้อย
เรียบร้อย
อุ้ยง่ายมากเลยอะ
ง่ายนะถ้ามีน้ำพริกกะปิติดตู้ไว้อร่อย
จัดไปเลยจ้า จัดไปเลยจ้าน้ำพริกกะปิแห้งแม่ทองนาคนะคะ ทำหลากเมนูได้นะคลุกข้าวสวยจิ้มผักอะไรก็ได้แล้วก็ทำเมนูแบบนี้ก็ได้ เราก็ได้โปรตีนจากไข่นะคะได้ความอร่อยเจริญอาหารจากน้ำพริกกะปิ
ผมก็รออยู่
คุณภรรยาคะคุณสามีมารอค่ะ
เอาไปเลย
รู้ว่ารอเพราะว่าบนโต๊ะไม่มีอะไรกิน มีแต่น้ำพริกกับผัก
โอ้เขาจานนึง
เป็นอันเรียบร้อยนะคะ จะกินแล้วนะแม่ครัวไม่ทำอะไรอีกแล้วนะ
มีมีแหนมกระดูกหมูแหนมซี่โครงหมู
อุ้ยตาย
พี่ไล่จะกินก่อนเปล่า
เดี๋ยวมีแหนมซี่โครงหมูอีกไง
แม่จะกินข้าวแล้ว พี่เดียวยายจะกินข้าวแล้วขอยาก่อนอาหารด้วยลูก <laughs> โอ้ยหลานชาย ไปแกล้งแค่เดียว เปิดออกมายังใส่ชุดนอนอยู่เลย สิบโมงกว่าแล้ว โตเป็นหนุ่ม
ตื่นสายจังอ่ะ
ตื่นนานแล้วใช่ไหมอืมแต่ไม่ยอมออกมาจากห้องเป็นนางห้องโอ้ อ่าโอ้ได้กินยากินข้าวสักทีอู้ยรอพี่เดียว
คือถ้าพี่เดียวสายอย่างนี้ยายจะไม่ได้กินข้าวนะ
ขอโทษแล้วขอโทษแล้วไม่มีใครบอกเดียว เข้ามาในธีมกีฬานะคะวันนี้ค่ะ โอ้เสร็จแล้วก็จะไปวิ่งแข่งกันนะคะสองตายาย
อันนี้กล้วยดองกล้วยดองเหรอ เขาเรียกอะไรนะกล้วย กล้วยแช่อิ่มกล้วย
ทางในมันกินนี่อยู่บอกว่า
อ๋อกล้วยข้าวดองเว้ยข้าวดอง
ข้าวดองน้ำผึ้ง
นึกว่าพี่ลินทำเองอ๋อที่ผอสมเกียรติเอามาให้ใช่ไหม ว้าว
ดองน้ำผึ้งครับ
พอสมเกียรติดองน้ำผึ้งด้วยกล้วยดองน้ำผึ้ง
ใครอยากจะมีพละกำลัง
อืมประมาณนั้นน่ะสมัยโบราณไง
อืม
เออ
เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ
มันไม่ได้ใส่มาให้ มาดูถึงบ้านแล้วมาดูเอ้าค่ะไม่ใส่มาให้
พี่ลินบอกอร่อย
อืมก็อร่อยดีนะ
อร่อยอยู่แปลกดี ป้าขนมจีนหัวใหญ่เลยฮะนี่ <laughs> ไม่นึกว่าจะหัวใหญ่ขนาด ขนมจีนหัวใหญ่มาก
เอามือฉีกก่อน
เอาซ้อนสับก็ได้ตาเอามือฉีกดิมันกับ
เอาบ่มือฉีกหัวตั้งแต่เอามาใส่จานที่แรกนะ
อ๋อ เอ อ
เอามือฉีกฉีกฉีกออกให้มันเป็นเส้นเส้นอยู่
ใช่พ่อพูดถูกอันนี้มาเป็นก้อนเลยมันก็
มาเป็นก้อนมันมาเฮ็ดแบบนี้โอ้มันบ่แซ่บแล้ว
มันต้องหยุยหยุยนะพ่อเนาะ
ก็ต้องฉีกเองเอามันฉีกให้เดี๋ยวจะหาว่า
มือไม่สะอาดอ่ะ
เออ เดี๋ยวก็
แต่แม่ค้าเขาก็ใช้มือจับนะ
ไม่ได้
เห็นอะไรทีนี้กินอยู่ บ้าน บ้านไอ้พ่อน่ะโอ้ยเป็นแซ่บจังวะ
อันนั้นเขาบีบสดไงพ่อมันก็เลยอร่อย
เออ
ถ้าติ๋วมาติ๋วบอกว่าถ้ามีแป้งอะติ๋วจะทำให้กิน
ไอ้พรเที่ยวมาอยู่ มีสั่งพี่พรมาแล้วเนี่ย
อุ้ย
แต่ไอ้ติ๋วมันจะไม่ได้มาเนี่ยมันไอ้ตุกยังไม่กลับ
เออเราบีบเดี๋ยวก็เป็นตัว
ไงบ้างบ้านสวนคุณ ตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่าง
ตอบโจทย์สิครับ
อาหารอร่อยพ่อแม่มีความสุข
มีความสุขครับบนอย่างเดียวครับ
บ่นว่า
อิ่มคักแท้วะสัน
<laughs>
มีแต่แนวแสบๆคืออิ่มคักแท้วะสัน อืมมีอดมีอยากเห็นไหมได้ยินไหม
แนวใดก็บอกอดบ่อยาก
อืม
ภาษาโคราช ตบท้ายด้วยของหวานนะคะ ซึ่งก็คือกล้วยสวนเรานั่นเองค่ะอือหือ ไงแม่มีความสุขไหมคะ
มีความสุขจ้ะ
ถ้าไม่มีที่นี่ ก็จะไม่ได้บรรยากาศอย่างนี้เนาะแม่เนาะ
ไม่มีไม่มี
ลูกเต้าไม่มาโฮมกันเนาะ
เออ
อันนี้ลูกเต้ามาแบบโอ้ยมาโฮมมาตุ้มกันเนาะ
แนวไหนก็มีอดอยากกินกล้วยก็มีอด
ไม่มีคำว่าอดแล้วใช่ไหมแม่
จ้ะ
สมัยก่อนมีแต่อดเนาะ
มีแต่อด
สมัยก่อนมันหายากเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ทุกวันนี้อยากกินอะไรก็ได้กิน
เดี๋ยวนี้ สมบูรณ์หมด
สมบูรณ์โพด
จ้ะ
สมัยก่อนขาดแคลน อยากกินอะไรก็ไม่ได้กินหรอก
กล้วยก็ไม่เคยได้กิน
ฮะ
กล้วยก็ไม่เคยได้กิน
วันนี้กล้วยยังไม่เคยได้กินเลย
จ้า
ที่บอกว่าปลูกง่ายๆนี่ก็ไม่มีใช่ไหมแม่อืมมันมันไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
ไม่มี
ที่ของเรา
อืมที่
อ๋อไม่มีที่ดิน
จ้ะ
อันนี้เป็นผืนแรก
โอ้ย
พื้นแรก
กล้วยมันปลูกได้อยู่ปลูกที่ไม่เถ่าก็ได้มือบ่อยากหรอกผมมันปลูกกล้วยนะแต่ว่ามันบ่ได้ปลูก พอ
เพราะว่า
อยู่บ้านเนาะ
พ่อไม่ได้อยู่บ้าน
พอ
เพชรตะเคียนหน่อยเอาไปหวานนะแนวมันไม่เพชร
พ่อใหญ่ ปลูกพ่อใหญ่ข้าได้ง่ายบ้าน
หมอ ไปซื้อของมาโอ้ย
ไปซื้ออะไรพ่อ
นึกว่าข้า
ซื้อกล้วยซื้องวกคนแล้วแต่มันออก
อ๋อพ่อไม่ได้ปลูกให้ลูกให้เมีย
เจ็ดหัวเมือง
เอาแนวไปหวานแน่
น่ะ
เอาเนี่ยอุตส่าห์ซื้อมาจะเอาไปหวานเนี่ยมันรู้จะขึ้นหรือเปล่า
มันหายาก ปลูกมอง
ไหน
เนี่ย
อ๋อมะเขือเครือเล็กๆอ่ะ
อ่า
คือจะมาทำพันธุ์เหรอซื้อเน่าๆมา
คือไปเจอไปเจอจะเอามาทำพันธุ์ด้วยจะมาตำส้มตำด้วยเนี่ยแต่จะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้
ต้องใส่กระถางค่ะพี่เพชร เห็นเขาปลูกที่ริมโขงเขาใส่กระถาง
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะไปโรยลง
ค่ะพอใส่กระถางถ้ามันต้นสูงเขาผูกกับรั้วไว้ ไม่ให้มันต้นมันล้มลงดิน ต้นบัดที่นี่เครือมันก็สิย่อยย้ำยางลงมาเวลาต้นมันสั้นขึ้นนะ
เพชรเพชรไปโรยตรงที่มีรั้ว
โรย
อืม
รั้วลวดหนามอะ
ไม่ต้องต้องต้องใส่กระถางค่ะ ต้นเขาอยู่ในกระถาง
โรยมองไง
แล้วให้เขาผูกกับต้นไม้อะไรก็ได้ที่เป็นต้นยืนต้นนะคะพวงมันจะไม่ลากดิน
ไม่ไม่ถ้าไปต้นไม้มันมันจะบัง มันจะร่มไม่มันจะไม่ได้แสง
อ๋อต้องให้ได้แสงต้องรั้วเนาะ
เอ่อพวกนี้เขาต้องรั้วเขาต้องได้แสง ถ้าไปปลูกใต้ต้นไม้ไม่ไม่ได้ ไม่ขึ้น
รดน้ำตะเมงเลย
อืม
คุยกับเจ๊จีนตะเมงกับเจ๊
ต้องปลูกแถวนี้แหละมันจะได้มีน้ำเพราะว่าถ้าไม่มีน้ำมันก็ไม่ขึ้นอีก
ปลูกไกลน้
เอาอันนั้นเขาหด
ใกล้ๆน้ำนี่แหละ
ดำอ่ะ
โอ้ยท่าน สวัสดีค่ะพี่นุทำไมหล่อเงี้ยคะไม่เคยเห็นพี่นุแต่งตัวเต็มยศเงี้ยเลย
ำไปทางไหนจ้า
จะไปตัดผม
อ๋อ
อ๋อจะไปแต่งหล่อนี่ว่าหล่อแล้วนะ หล่อแล้ว กินข้าวก่อน
ทานข้าวเช้าก่อนพี่นุ
ถ้าผมมาแต่งงานนะพี่
ยังไม่ทำถึง
เอาก็พอดีอ่ะแต่ผมช่วงเนี้ย
อ่า
ยอมด้วย
ตัดเลยตัดตัด
เออ ให้เขายอมด้วยนะ บอกช่างเลย ยอมให้ด้วยว่างั้น
ได้แก่ได้แก่ไปใช่ไหม
ฮะ
เจ้าบ่าวแก่ไป
โอ้เดี๋ยวนี้แก่
กำลังพอดี
กำลังพอดี เจ้าบ่าวกำลังพอดีกำลังรวยเลยนะ
ด้วยกำลังพอดี
คุณยายทองนาคเดินเก่งมากเลยวันนี้ เดินไปไหนมาคุณยาย
ไปหัวสวนจ้า
ไปนู้นท้ายสวนนะ
จ้า
แล้วเดินกลับมาอีกเหรอฮะ
กลับมาอีก
<laughs> เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
มิเหนื่อย แต่ขอนั่งก่อน นี่เก้าอี้ใหม่ด้วย นั่งชมสวนไปนะคะ เดี๋ยวจะหาโต๊ะมาให้นอน แต่ว่าแม่นะนอนโต๊ะข้างในได้นะ
นะ
เนี่ยโต๊ะไม้ข้างในอ่ะ
แค่นี้แหละเมื่อวานก็นอนอยู่แค่นี้
ฮะเดินไปแล้วเหรอ
มาแล้ว
ปะโท
เขาเดินไปดูบ้าน
ตากแดดด้วยนะ
ยังแดดยังร้อนเลย
โอ้คือยางเก่งขนาดไม่ใหญ่ท้องนา
ไปดูบ้าน
จะได้แข็งแรงนะ
อยากไปดูบ้านเขาเนาะ
อยากดูบ้านเป็นไงไปดูแล้วสวยไหม
สวย
สวย
สวย บ้านสวย
จะย้ายไปอยู่หลังนู้นไหมล่ะ
โอ้
โอ้ <laughs> เอาไม่อยากนอนนี่
สวยแล้วไก่
โอ้ยถือหมอนน้ำกลน ที่แม่เตียงนี้
นี่เลยเตียงนี้เตียงนี้เตียงนี้เลยนี่
ลมพัดเย็น
เย็นเย็นร่มรื่นเนี่ยอ่ะ
เอามาพี่
เย็บที่เขาไปเห็นหยังนี่มาลองเบิง
โอ้ร้อนบ่ได้
ทำไมอะพ่อ
แดด
บ่แดด
อ๋อกลัวแดดเหรอ
บ่แดดจักหน่อย
โอ้ยบ่แดดมันก็บ่เย็น
เอา
ใต้ถุนหมุนจึงเย็น
ดิ อยากได้ทางไหน เดี๋ยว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  โอ้ดินเปื้อน อยากได้ตรงไหนครับ
นี่ละมันบอกแมวนอนอยู่เนี่ย
<laughs> ลุกเลยมอม
โอ้ไปแย่งหรอกมอมเห็นหยัง
ไอ้มองขึ้นนอนบนแคเมื่อคืนนี่
ฮะ
เนี่ยเนี่ย
นี่ละ
ไปแย่งบักม่อมนอนเลยเหรอ
เปิดคลิปลูกดู
เปิดคลิปเมื่อวานได้ไปฮอดร้อยเอ็ดตรงนี้
แม่แม่จะดูคลิปเหรอคะ ดูคลิปที่ปีที่ผ่านมาว่าไปไหนมาบ้างนะคะ
โอ้ยไป ทั่ว
จำได้ไหมแม่ว่าไปไหนมาบ้าง
อาณาจักรเลย ไปร้อยเอ็ดไปหนองฮีไปไปหมดเลย
เออได้ดูหมดเลย วันนี้จะดู จะดูคลิปต่อพี่เดียว คือปีที่ผ่านมาเราก็พาแม่เที่ยวเยอะนะ พาพ่อกับแม่เดินทางไปโคราชก็ไปนะคะ ปีนี้ยังไม่ได้วางแผนเลยแม่จะไปไหนดีแม่ตาเขาจะไปไสดีปีนี้ ปีที่แล้วไปโคราชไปเมืองเลยไปร้อยเอ็ด พ่อทำอะไร
กล้วยเอ็นนี่นะมันมันแห้งมันมันเหลือง
ปั้มต้นกล้วย
มันเหลืองมันเหลือง
เอ้ามันตายหรือเปล่าตาหรือว่ามันเหลืองเฉยๆอุ้ยพี่กำภูไปดูหน่อยเดี๋ยวตกน้ำตกท่า
ตายตาย
เดี๋ยวตกน้ำนู่นนู่น ระวังเด้อ พ่อชอบไปอยู่ใกล้ๆน้ำ
รุ่นกล้วยมันหลายรุ่นแล้วนะพ่อเนาะ
อืม
มันเริ่มหลายรุ่นไง มันต้องลงหน่อใหม่อ๋อมันต้องไว้หน่อใหม่นี่ต้องรอพวกหน่อพวกนี้พ่อ จริงๆตัดอันนี้มันออกเครือยัง
ยัง
เอาหน่อที่มันฝังลึกอ่ะ
นั่งระบาดนี่ เป็นยังไง
เอาเมื่อยดิ
เหนื่อยไหมพ่อ
ฮะ
เหนื่อยบ่
บ่เหนื่อย
ชัวนะ
อันนี้ท่าทางจะไม่ไหวแล้วเนี่ยนะ
ได้เวลาอาหารเย็น ไม่ใช่ของคนนะของปลา อ๋อ
โอ
อุ้ย
้
อู้ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวขอชมขอชม
เฮ้ยตัวโตขึ้นอ่ะ
โตเยอะโตเยอะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ โอ้ เอ๊ มันจะชักจะโตไวเหมือนกันนะ
โอ้โหกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวหายครับแป๊บเดียวหาย
กินเก่งกินเก่ง
หิวจัดหิวจัด
กินเก่งมากเลยโอ้เห็นหัวแบบหัวใหญ่มากเลย
เออตัวใหญ่เนาะ
หัวเขาค่อนข้างใหญ่เลยแหละพ่อ
นี่ยังไม่ถึงเดือนนะ
มันเป็นสายพันธุ์ที่น่าจะโตไวจริงอ่ะ
ดุกอุยบวกรัสเซีย
โอ้โห
อายุ อายุก็สองสามอาทิตย์เอง
สามสัปดาห์
อืม
พูดถึงกระชังปลาแบบนี้พี่กำภูเพราะว่าที่เราเยอะ
อืม
เนี่ยทำต่อไปตรงนั้นอีกได้กระชังหนึ่งด้วยนะ
ปลูกไก่
ในในบ่อนี้สามารถทำขนานเป็นกระชังกระชังกันไปได้
ห้าหกกระชังอ่ะ
ใช่ เอาเลยไหม
จริงๆเอาสักสี่กระชังก็พอกระชังละสัปดาห์
อืม อืม เอาเลยไหม
หมุนไปเรื่อยๆ
เอาเลยไหม <laughs>
สี่กระชังเดี๋ยวแม่ สี่กระชังสี่เดือนสามสี่
สิบสอง
สามห้าสิบห้าสามหกสิบแปด
เฮ้ย
สี่สี่
มีปลาธรรมชาตินะ
สี่สี่สิบหกต้องได้สิบหกกระชัง
อืม
ถึงจะจับได้ทุกสัปดาห์
อืม แล้วก็วนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอืม
ใช่ วนลงใหม่วนลงใหม่
อ้าว
อ้าวคือมานั่งมองนี่แหละไม่ไงท้องนา
ปกติไม่เคยเห็นแม่นั่งอย่างนี้นะ
อาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จแล้ว
อาบน้ำแล้ว
จ้ะ
อ๋อ
ร้อน
ร้อน นี่มันหน้าหนาวได้แม่ยังร้อนล่ะ
เมื่อคืนนี่หนาวจินา
<laughs>
กลางวันจะร้อนหน่อยกลางคืนจะหนาว
อันนี้เป็นบริเวณข้างบ้านของคุณแม่นะคะก็นั่งดูปลาได้นะคะ ก็จะเห็นความเป็นธรรมชาติด้วยปลาเลี้ยงด้วย
ยายทองนาคเขามีบ้านริมน้ำ เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่